เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหาเรื่องมาเล่ากับดิฉันกัญญารัตน์บุญรีบส่งนะคะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รายการคนหาเรื่องมาเล่าของเราก็เป็นรายการที่จะนำข่าวนะคะนำเหตุการณ์ต่างๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะคะทุกๆวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเราไม่ว่าจะเป็นประเด็นของเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะคะเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมค่ะต่อจากวันที่แล้วนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเราได้คุยในเรื่องของพลังดูดภูมิใจไทยนะคะที่ได้สสเข้าไปพรรคเป็นจำนวนมากค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันต่อในสถานการณ์ทางการเมืองท่าทีของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรว่ารวมไทยสร้างชาติจะอยู่ยังไงนะคะพลังประชารัฐจะไปในทิศทางไหนเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันกับแขกรับเชิญนะคะขอเชิญพบกับคุณพรามศักดิ์ระพีพรหมชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้เรามาคุยกันต่อในท่าทีสถานการณ์ทางการเมืองที่ ยังไม่รู้ว่าใครจะไปทางไหนจะหลบกันไหมหรือว่าจะมาแข่งกันเองนะคะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ก็ คิดว่าจะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประวิตรที่ก็ยังอยู่พลังประชารัฐว่าสุดท้ายแล้วจะไปในทิศทางไหน
คือจริงๆอะน้องพลอยคือ คำว่าสามปอเนี่ย คือภาพที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ
แต่ภาพที่เราไม่เห็นเนี่ยมันอาจจะใช่ ทีนี้มันขาดอยู่ปอหนึ่งคือปอนุพงษ์เนี่ยอยู่ยังไงเนี่ย
เงียบมากค่ะ
อ่า อาจจะเดินใต้ดินเป็นคนประสานหรือว่าเป็นผู้กำกับละครว่า
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นผู้กำกับละครก็คือละครเรื่องนี้เรื่องที่เล่นกันอยู่เนี่ย เพราะว่าดูดูแล้วเนี่ยดูดูแล้วเนี่ยคน เรา วิเคราะห์ถึง คุณประยุทธ์ก่อนนะ
ค่ะ
คุณประยุทธ์เนี่ยน้องพลอยก็รู้จักดี เราก็ร่วมกันทำงานกันมาหลายรอบแล้ว เราแพ้ประยุทธ์ทุกทุกรอบเลยนะ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เรื่องที่ว่าเราคิดว่าเราจะ น็อก คุณประยุทธ์ได้เนี่ยเราเรา
อย่างเรื่องแปดปีเราก็แพ้
เรา เราเราก็แพ้
ค่ะ
บ้านหลวง
ก็แพ้
เราก็แพ้ เรื่องเหมืองทองอัคราเราก็แพ้เห็นไหมถวายสัตว์ไม่ครบน้องพลอย
ค่ะ
แพ้เหมือนกันเห็นไหม ถึงขั้น ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ค่ะ
เคยล็อบบี้ จะล้ม เห็นว่ามีการจัดการบริหารจัดการกันอย่างหนัก
สุดท้ายก็ทำไม่ได้ค่ะ
ธรรมนัสก็ทำไม่ได้ไหมที่เราต้องมาวิเคราะห์ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยมันเป็นพันธุ์พิเศษอยู่นะ
ค่ะ
เป็นพันธุ์พิเศษต้องให้ใจ อย่างอย่างนี้ไม่ได้เป็นคนยอมรับคุณคุณประยุทธ์ อ่าแล้วก็ไม่ได้ชิงชังเป็นการส่วนตัวอย่างคุณประยุทธ์เนี่ย ถ้าเขามาถูกทางจริงเนี่ย
ค่ะ
มันติดอยู่ที่ว่าคุณประยุทธ์เนี่ย คุณปฏิวัติมา อืมแต่ถ้าคุณมาถูกทางเนี่ยเราก็ยอมรับนะเราก็ส่งเสริมถ้าคุณเข้ามาสู่สนามการเมืองที่มันตามระบอบตามวิถีของประชาธิปไตยเนี่ยแต่ว่าคุณประยุทธ์คุณปฏิวัติมาเราจะให้เรายอมรับได้ไงเรานักต่อต้านอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ประวิประยุทธ์เนี่ยถือว่าอยู่ได้
ค่ะ
กับประวิตรกับอนุพงศ์นะที่เขาเรียกสามปอเนี่ย แต่ทีนี้ พอปัจจุบันเนี่ยน้องพลอยระหว่างปอประวิตรกับปอประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
ในเมื่อทะเลาะกันอยู่เนี่ยแล้วปออนุพงศ์ปอป๊อกเนี่ยอยู่ยังไง
ค่ะ
เราเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทายนะเอ๊ะเขาอยู่ยังไงเนี่ย น้องพลอยอย่าลืมว่า คุณอนุพงศ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นคนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งถือว่าเป็นกระทรวงหลัก
ค่ะ
ที่มีอำนาจที่สุด
แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนคนเปลี่ยนมือด้วยค่ะ
นั่ง นั่งนานที่สุด
ค่ะ
เนี่ยต้องคิดถึงจุดนี้จุดว่าเขาคิดอะไรอยู่ อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ที่เขานะ
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเมื่อ เร็วๆรู้ข่าวเนี่ยย้ายตั้งกี่คนนะ
ค่ะก็คือมีการสลับโยกย้ายเปลี่ยนจังหวัดของผู้ว่าราชการ
หกสิบเอ็ดคน
เกือบทั้งประเทศแล้วนะคะ
ก็ใช่แต่ว่าในหน้าสื่อเนี่ยบอกว่าท่านปลัดเก่ง
ค่ะ
ปลัด พุทธิพงศ์ มันจะจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าปลัดเก่งก็จริงอยู่แต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแต่ว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
ค่ะ
เห็นไหม หกสิบเอ็ดไม่มีใครทำได้เลยน้องพลอย
ค่ะ
เขาทำมาแล้วเห็นไหมย้ายไปอยู่ตามหัวเมืองต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นี่คือสัญญาณที่ว่าพวกนี้ไม่ธรรมดา และตอนนี้เนี่ย ตอนนี้อย่าง คุณประยุทธ์เนี่ยตอนนี้เงียบเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่รู้สึกรู้หนาวรู้ร้อนว่าใครจะมาใครจะไปใครจะอยู่คือ สมัครก็ยังไม่สมัครนะ
ค่ะ
ที่สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ยังไม่สมัครอืม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง
ค่ะ
ทีนี้เรามามองดูว่าอย่าง สมมุติว่า ถ้ามีการตกลงกันเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะลำบาก อีกฝั่งสมมุติว่าถ้าตกลงกันเอ้า คุณประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
ที่ว่ากันว่าตามนัดกันเนี่ยเขาจะเป็นนายกได้แค่สองปี
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่า คุณประวิตรบอกว่า ตู พี่แก่แล้ว น้องอ่ะยังหนุ่ม
ค่ะ
อ่า ให้พี่ก่อนเถอะพี่เป็นแค่สองปีเองอืมแล้วน้องก็ต่อพี่ไปเลยมันก็เป็นได้ไหม
ค่ะเป็นก็เป็นได้เหมือนกัน
อ่า ก็เป็นได้
ค่ะ
นี่ไงคือ ทุกอย่างความลงตัวเนี่ยมันอยู่ที่การเอื้อประโยชน์ ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย สามคนนี้สามปอเนี่ย ซึ่งเขา เป็นพี่น้องร่วมต่อสู้กันมาทุกรูปแบบมันนะ จริงๆแล้วมันยังมีอีกสองปอนะที่ซ่อนอยู่เนี่ย
ก็คือปออะไรคะ
ปอแปะ พลเอกจักรทิพย์ไง
อ๋อค่ะ
จักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยก็คืออีกปอนะซึ่งว่าทำงานใต้ดินอยู่นะอยู่ภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำให้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำให้พลังประชารัฐหรือว่าทำให้รวมไทยสร้างชาติไอ้พรรคนี้มันแยกกันไม่ออกเพราะว่าบางครั้งการประชุมการนัดพบปะพูดคุยก็เอาเอาคนที่พลังประชารัฐมานั่ง
ค่ะ
ของของพรรครวมไทยสร้างชาตินะ
ค่ะ
บางที พรรคพลังประชารัฐ
ก็ไปเอาคนของรวมไทยสร้างชาติมาเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยมันมันอยู่อย่างนี้มันทำให้พี่น้องประชาชนสับสนเพราะงั้นเนี่ย เกมนี้น้องพลอยมันยังเดินไปอีกไกล
ค่ะ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะน้องพลอยนะคนอย่างคุณประยุทธ์เนี่ย เอาน้องพลอยพี่จำได้นะ
ค่ะ
น้องพลอยเคยพูดบนเวทีนี่พี่จำได้เลยน้องพลอยบอกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยหนูไม่เคยเห็นนายกคนไหนแย่เท่าประยุทธ์
ค่ะ ถ้านับตั้งแต่เกิดหนูเกิดสี่ห้าใช่ไหมคะ ก็จะทันอ่าตอนเกิดเลยนะคะ ก็จะเป็นของพันตำรวจโททักษิณ
เออ
แล้วก็ไล่ไล่มาเรื่อยๆ
เออ
สักประมาณก็ไม่ไม่เกินสิบคนค่ะ แต่หนูก็ไม่เคยเห็นใครที่แย่ได้เท่าพลเอกประยุทธ์
เออ เออ เออแต่แกอยู่นานที่สุดนะ
ก็ตั้งแต่หนูมหนึ่งค่ะ
ก็นั่นแหละลองคิดดูดิจนพอจะจบแล้วอ่ะ
ค่ะ
แย่ที่สุดแต่อยู่นานที่สุดแข็งที่สุดด้วย
ค่ะ
แล้วพันพิเศษไหม ทีนี้เราไปดูเหลี่ยมเราไปดูเหลี่ยมนะ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวใครอยู่ใครไปจะอยู่พรรคไหนอะไรต่างๆสิ่งที่ทุกคนจะต้องพึง เขายังไม่ออกฤทธิ์นะ
ค่ะ
ออกฤทธิ์วันไหนเนี่ยน้องพลอยคนอย่างประยุทธ์เนี่ยเขามีความแหลมคม
ค่ะ
อ่ะอันนี้เราวิเคราะห์กันนะเอายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่าสส นายกเนี่ย
ค่ะ
นายขอนายคอสามนายเนี่ยอยู่พลังประชารัฐใช่ไหม แกก็จะมีแฟ้มสามแฟ้ม
ค่ะ
แฟ้มนี่ไม่ใช่ว่าแฟ้มประวัติการเป็นผู้แทนนะ
แฟ้มอะไรคะ
แฟ้มคดีไง
อ๋อ ค่ะ ก็คือใครเคยติดคดีอะไรมาบ้างถูกไหมคะ
อ่า เนี่ยอ่ะ จะมาไหม
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าไม่มาก็โดนนะ
ค่ะ
ทีนี้เอา น้องพลอยต้องถามใจตัวเองก่อนว่าถ้าเป็นน้องพลอยจะทำยังไง
เหมือน
สามแฟ้มนี่มีอยู่แล้วเนี่ย
เหมือนเคสของคุณปรินาถูกไหมคะ
อ่ะใช่ดิอ่านี่นี่คือความแหลมคม
ค่ะ
และความเจ้าเล่ห์ พี่ยังมองคือคือมองอยู่ทุกวันนะ มองอยู่ทุกวันแต่ว่าจริงๆน้องพลอยอันนี้ต้องต้องขออนุญาต ขออนุญาตจริงๆว่าไม่ได้ อ่าเป็นการ อ่า ดูถูกดูแคลนหรือเป็นการก้าวล่วงวิชาการนักวิชาการเนี่ยรู้ไม่จริงอ่ะ น้องพลอยเชื่อพี่ นักวิชาการเนี่ยเขาไม่มี เขาไม่ได้มีเพื่อนอยู่ในแวดวงทางการเมือง
ค่ะ
น้องพลอยก็เห็นไหมพวกอาจารย์พวกด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์มีเพื่อน คือพวกนี้เขา คำว่าวิชาการเนี่ยเขาประเมินจาก แหล่งข่าว
ค่ะ
ประเมินจากมติชนประเมินจากข่าวสดประเมินจากไทยโพสต์ประเมินจากไทยรัฐ ประเมินเสร็จก็เอามานี่นี่คือทางทางวิชาการนะเอามาประเมินแล้วก็คิดทีนี้อ่าท
ค่ะ
ทีนี้ยังไม่มีใครเห็นถึงกึ๋นแท้ๆก็ไงกึ๋นแท้เนี่ย
ค่ะ
นี่ตอนนี้เนี่ยเผลอๆเนี่ย เราคิดว่าของ คุณประยุทธ์เนี่ยอาจจะเต็มแล้วก็ได้สสเนี่ย
ค่ะ
แต่มันยังไม่มาไง
ค่ะ
อ่า แล้วก็ของประวิตรเนี่ยบางทีอาจจะเยอะกว่าประยุทธ์อีกแต่ว่าก็ซ่อนไว้ไงซ่อนไว้เพราะงั้นเนี่ยเวลาเขาจะออกฤทธิ์ขึ้นมาเนี่ย เขาออกฤทธิ์ น่ากลัวมาก
ค่ะ
พี่ พี่เนี่ยเป็นคนกลัวคนอย่างประยุทธ์
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะน้องพลอย จำไว้เลยเราพูดไว้วันนี้
ค่ะ
เราพูดไว้ปลายปีนะ
ค่ะ
เราพูดไว้ปลายปีเนี่ย วันหนึ่งถ้าประยุทธ์เขาไม่มีทางไปนะ น้องพลอยจำไว้ว่าถ้าเขาไม่มีทางไปเนี่ย เขาจะไม่ยุบสภา
ค่ะก็คือเขาจะดึงยังไงก็ได้ให้
จนครบ
ครบสมัย
พอครบเนี่ยมันจะลำบากไอ้พวกย้าย
ค่ะ
ก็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 ข้าไม่ได้เป็นแล้วนี่
ค่ะ
ข้าไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ
เออเรื่องของคุณเออ เขาก็จะมีทางไปของเขาแต่ว่าก็แล้วแต่ตอนนั้นน้องพลอยจะวุ่นวายมาก
ค่ะ
ทีนี้ที่มีการย้ายกันเนี่ยมีการประเมินว่าจะมีการยุบสภา
ค่ะ
ถ้ายุบสภามันก็แค่สามสิบวัน แต่ว่าถ้าอยู่ครบเนี่ยเก้าสิบนะเก้าสิบทุกวันนี้
ค่ะ ซึ่งใกล้จะถึงแล้วด้วยเก้าสิบวัน
คุณคุณจะไปพรรคไหนคุณต้องไปสมัครเลยนะคุณต้องลาออกนะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูน้องเลยเรามาดูว่าหลังจากวันนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ในปลายปีเนี่ยสสจะทยอยออกกันจริงหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งใครไม่ได้รู้
ค่ะ
ที่ที่วกมากลับที่เราเราคุยกับ น้องพลอยตะกี้เรื่องนักวิชาการ
ค่ะ
ที่เราบอกว่า เราเนี่ยเราถาม
ค่ะ
อย่างพี่เนี่ยถ้าเราข้องใจประเด็นไหนเนี่ยเราโทรเลย
ค่ะ
โทรถามคนส่วนตัวที่เรารู้จัก ว่าเอ้ยไอ้นั่นจริงไหมอ่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะเออเห็นไหมคือคือเราไม่ได้ไม่ได้เอาจากทีนี้ถ้าถ้าเราเอาข่าวมามาวิเคราะห์จากข่าวหลายๆสำนักเนี่ย
ค่ะ
พี่ว่ามันมัน มันไม่ชัวร์เสมอไป
ค่ะ
ถึงขั้นบางสำนักข่าวเนี่ยยังวิเคราะห์ไปไกลเลยว่าคุณประยุทธ์จะไปอยู่ภูมิใจไทยนะ
ค่ะ
เห็นไหมอ่า
ฟังอะไรก็ขมวดคิ้วเหมือนกัน
เออก็ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันจากการประเมินไงในเมื่อคุณประยุทธ์เนี่ยน้องพลอยคุณประยุทธ์เนี่ย เขา เขาเป็นคนดิดมากไง
ค่ะ
พอเป็นคนดิดมากเสร็จ อายุสองปีก็จะไปต่อรองเหมือนกับลุงป้อมเนี่ยเคยต่อรองกับประยุทธ์ว่า ตู่ให้พี่เป็นก่อนไหม ตู่อายุยังน้อยเนี่ยสองปีหลังตู่จัดการไปอ่ะนั่นนั่นระหว่างป้อม กับตู่
ค่ะ
ทีนี้พอตู่กับหนูเนี่ย หนูว่าพี่เป็นก่อนไหม
ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณอนุทินไปในทีหลัง
สองปี อ่าหนู รอบหลังได้หนูอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นไหมแต่คุณอนุทินเนี่ยจะกล้าไหมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา
ค่ะ
เราต้อง ใช้วิธีคิดใช้หลักคิดกันไปอีกยาวเรื่องการเมืองที่วิเคราะห์คือผิดหมดอ่ะเออ
ค่ะ เดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องรวมไทยสร้างชาติเรื่องพลังประชารัฐเดี๋ยวเราแวบไปที่เมืองคอนแป๊บหนึ่งนะคะที่
อ่า
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็ไปเปิดตัวใหญ่นะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็นำแกนนำไปหลายคนทางใต้ก็คุณสุธรรมแสงประทุมคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคุณแพทองธารก็ลงไปด้วย
อืมอืมอืม อืม อืม
พอทีนี้ค่ะพอทุกพรรคเนี่ยไปจับจองอ่า นครเนี่ยมีเก้าเขตเก้าคนถูกไหมคะทุกพรรคลงไปจับจองไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์
อืม
พลังประชารัฐก้าวไกลด้วยก็มี backup เป็นคุณถวิลไพรสณฑ์ซึ่งเป็นอดีตสสถูกไหมคะ
อืม อืม
ทุกพรรคไปรวมกันอยู่ที่นครศรีธรรมราชหมดเลยอันนี้สงสัยเป็นประเด็นส่วนตัวว่าทำไม
อืม <laughs> ก็ประเด็นที่น้องพลอยถามเนี่ย อ่า อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือสสแทนนะก็เคยคุยกันโดยส่วนตัวนะว่า <laughs> ผมนี่ปวดหัวมากเขาเป็นรองเลขาพรรคนะ
ค่ะ
<laughs> ทำไม พื้นที่อีสานตั้งกว้าง
ว่าง
ทำไมไม่ไปแย่งกันมาแย่งกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
<laughs> และเป็นคนกันเองทั้งนั้นด้วยนะเป็นคนกันเองหมดก็คืออ้าวภูมิใจไทยก็จะเอาภูมิใจไทยนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นพรรคร่วมนะ
ค่ะ
เอาพลังประชารัฐก็พรรครัฐบาลอยู่แล้วประชาธิปัตย์เขาก็พรรครัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นเป็นเป็นฝั่งเดียวกันเนี่ย ที่พอเรามาดูว่า สนามที่นครเนี่ยมันก็ตอนนี้สับสนเห็นไหม
ค่ะ พื้นที่มันทับซ้อนกันไหมคะ
สับ ก็ทับซ้อนเนี่ยน้องบอยพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย คือถ้ายังไงเนี่ยเราให้เครดิตคนเป็นสสก่อน อย่างคุณ คุณคุณพิมพ์พัฒาเนี่ยนะอ่าหรือคุณ คุณคุณปุ้ยอ่า
คุณปุ้ยค่ะ
อ่าซึ่งเขาอยู่เขตอำเภอศรีชนขนอง
ค่ะ
เห็นไหมเขาก็ลาออก ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ก็มีการไปต้อนรับคุณ ที่ลงพื้นที่คุณเอกพลเอกประยุทธ์
อืม อืม
ค่ะ
พอพิมพ์พัฒนาลาออกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งนำโดยคุณณัฐวุฒิเนี่ยคาดหวังทันที
ค่ะ
เขาก็เอาคนสีชนนั่นแหละเพราะคุณพิมพ์พัฒนาเป็นคนสีชน
ไปลง ค่ะ
เอาคนสีชนลง เผื่อว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ พรรคเพื่อไทยไม่เคยได้ในนครศรีธรรมราช แต่ด้วยความ มีไหวพริบแล้วก็ เป็นคนที่ จะเอาชนะเนี่ย
ค่ะ
ทางคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยก็ไปหยิบเอาเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณลูกหมีมาแทนในส่วนของประชาธิปัตย์ค่ะ
อืม เป็น เป็นคนสีชนด้วย
ค่ะ
กลายเป็นว่าสีชนสามคน
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือคุณพิมพ์พัฒนาอดีตสส
ค่ะ
คุณสินชัยสุนทรมัตหรือลูกหมีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่คุณณัฐวุฒิ หมายมั่นปั้นมือว่าจะแย่งพื้นที่ตัวนี้ให้ได้อืมเห็นไหมเนี่ยก็อยู่อย่างนี้
ค่ะ
อยู่ต่อไปก็จะทำให้ คนเนี่ยมีทางเลือกได้มากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่สสแทนก็ปวดหัวนี่ก็บอกแล้วทำไมไม่ไปสู้กันไปแย่งกันแถวอีสานมั่งเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันนี้เลยพูดไปถึงว่าอ้าวแล้วทีนี้ รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐจะทำยังไงในเมื่อแข็งชนแข็งตระกูลการเมืองชนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยจะลำบาก
ค่ะ
อ่าถ้า ถ้าวิเคราะห์กันตามเนื้อหาจริงๆนะ
ค่ะ
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่น่าจะแข่งกันน้องพลอยจำไว้
ค่ะ
หลบ ก็คือหลบก็คือหมายถึงว่าแต่ว่าอาจจะส่งนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าส่งตัวอ่อน อ่าส่งคนที่เออส่งตามจำนวนอ่าแต่ว่าในเมื่อเห็นว่าพื้นที่นี้เป็นพลังประชารัฐแล้วเขาพักพี่พักน้องนี่เราเราเราต้องวิเคราะห์มองว่าเขาเขายังไม่ขัดกัน
ค่ะ
เขาส่งหลบกันแต่ว่าถ้ากับประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเขาแข่งจริง
ค่ะ
อย่างประชาธิปัตย์ให้เขาแข่งจริง
ค่ะ
อืม
ค่ะพอพูดถึงนครศรีธรรมราชขอลงใต้ไปนิดหนึ่งที่พัทลุง
อืม
คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติย้ายกลับมาพลังประชารัฐจากที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์ ไปสร้างอนาคตไทยกับคุณสมคิดตอนนี้ย้ายกลับมาพลังประชารัฐโดยเหตุหนึ่งที่ท่านก็ออกมาสัมภาษณ์เองว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการที่ดีควบรวมสร้างอนาคตไทยกับไทยสร้างไทยค่ะ
อืมคือคุณนิพิษเนี่ยบางทีก็น่าเห็นใจท่านนะ
แล้ว ค่ะ
คุณนิพิษเนี่ยก็ถือว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวรู้จักกันเป็นสจ ร่วมสมัยมาด้วยกันนะ
ค่ะ
เขาเป็นสจพัทลุง นี่เป็นสจอยู่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
คุณรุ่นเขาเนี่ยจะมีคุณสุพัฒน์ธรรมเพชรด้วย
ค่ะ
คุณนิพิษเนี่ยก็ได้เข้าสู่สนามการเมืองในนามพรรคประชาธิปัตย์แล้วเป็นสสประชาธิปัตย์ผูกขาดมาตลอด แต่ว่าท่านเนี่ย ท่านทำงานในสภา ในเรื่องข้อกฎหมายในเรื่องข้อบัญญัติในเรื่องญัตติอะไรต่างๆคุณนิพิษเนี่ยถือถือว่าเป็นมือต้นๆของพรรคไปพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ทีนี้นอกจากนั้นท่านเคยเป็นรัฐมนตรีด้วยนะเคยเป็นรัฐมนตรี
กระทรวงอะไรคะ
กระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ทีนี้บ้านเราเนี่ยน้องพลอยหรือบ้านอื่นใช้คำว่าบ้านเราหรือบ้านอื่น ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยม คนที่ทำงานในสภาเก่ง
เขานิยมคนทำงานในเขตมากกว่า
ใช่ คือคือคนทำงานในสภาต้องไปเป็นบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
เออเพราะไม่ต้องมางานใคร
ค่ะ
อ่าแต่ในขณะเดียวกันคุณนิพิษเนี่ยเวลาเขาเป็นสสประชาธิปัตย์มาร่วม เป็นมาร่วมสามสิบปีนะ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้เขาก็อยู่งานสภาอยู่งานกระทรวงอยู่งานวิชาการเรื่องข้อกฎหมายเรื่องข้อบัญญัติอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาห่างพื้นที่พอห่างพื้นที่ในขณะเดียวกันเนี่ย ที่จังหวัดพัทลุงเมื่อปีที่เมื่อปีหกสองเนี่ย
ค่ะ
พัทลุงเนี่ยก็ อำนวยการสร้างโดยดรนาที
รัชกิจประการ
รัชกิจประการ
ค่ะ
รัชกิจประการซึ่งเป็นภรรยาของท่านพิพัฒน์
ค่ะ
พิพัฒน์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการนะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าแข่งกันด้วยความที่อาจจะประมาท หลวม ก็เหมือนคุณวิทยาแก้วภราดัย
ค่ะ
ก็ตกเหมือนกันในงวดนั้นสสตกเยอะ ก็ทำให้เสียพื้นที่ให้กับพรรคภูมิใจไทย พอเสียพื้นที่จากพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะมีการน้อยเนื้อต่ำใจเรื่อง
เป็นสาเหตุหนึ่งของการแก้แค้นไหมคะ
ก็มีส่วนอยู่อ่าก็มีส่วนก็เลยทำให้แกเนี่ย ว่าไม่มีพื้นที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ให้เกียรติอะไรเขาอะไรเราไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เคยให้เกียรติเขาทั้งทั้งที่เขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในพรรคอ่าเคยเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เขาก็เลยไปคิดการเมืองใหม่กับพรรคสร้างอนาคตไทย ก็คือคุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์คุณอุตตมะเสวนาดุลคุณสนธิรัตน์อ่าแล้วเป็นแม่ทัพด้วยนะ
ค่ะ
เป็นแม่ทัพภาคใต้แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ย ถ้าเรามองกันตามหลักความจริงเราไม่ได้อคติอะไรนะ
ค่ะ
เรามองว่าพรรคสร้างอนาคตไทยน่าจะเป็นห้างร้าง รู้จักคำว่าห้างร้างไหม
คนทยอยออก
ห้างร้างเนี่ยน้องพลอยคือเป็นห้างที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ดูแล้วมีลิฟต์แก้วมีบันไดเลื่อน
ค่ะ
อ่า สวยหรูมากห้างห้างเนี้ยแต่ไม่มีแม่ค้า
แต่ไม่มีคน ค่ะ
ในเมื่อไม่มีแม่ค้าเนี่ยน้องพลอย คนก็จะไป ก็กลายเป็นห้างร้างอยู่ทุกวันไงล่าสุดเนี่ยน้องพลอยคุณสุพลฟองงาม เป็นรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ
เป็นประธานบริหารจัดการพื้นที่อยู่ที่ภาคอีสาน ลาออกแล้ว
ค่ะ
ก็ไปพรรคที่อยู่บุรีรัมย์นี่แหละ
ค่ะ
เห็นไหม
ก็คือ ตัวส่วนตัวคุณนิพิษเองก็อาจจะประเมินว่าสร้างอนาคตไทยอาจจะไปไม่รอดในเงื่อนไขของบัตรสองใบ
ใช่ ใช่ก็เลยกลับมาพลังประชารัฐอีก
ค่ะ
เออ
มาเป็นขุนพลภาคใต้ให้กับพลเอกประวิตรด้วย
อ่าทีนี้มันจะไปเจอคู่ปรับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นถูกคู่เลยนะ
กับใครคะ
ถูกคู่ทั้ง พรรค ประชาธิปัตย์เก่า
ค่ะ
ถูก คู่ทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
พลังประชารัฐแล้วก็ภูมิใจไทย
เพราะว่าก็อาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะกลับไปลงเขตเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ่า ถ้าลงเขตเดิมก็ได้สนับสนุนอยู่เชียร์เอา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเพราะว่าอ่าอย่างพลังประชารัฐเนี่ยพลังประชารัฐถ้าเผื่อจะไปลงบัญชีชื่อนี่มันสุ่มเสี่ยงนะน้องพลอยก็คนเขาเยอะแล้วอ่ะคุณเพิ่งมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณจะไปต่อแถวก็ตรงไหนอ่ะใช่ไหมเอ้า ดรนาทีเนี่ย
ค่ะ
ราชกิจประการเนี่ยก็คนพัทลุง
ค่ะ
คุณวิสุทธิ์ธรรมเพชร ซึ่งเป็นหัว เรือสำคัญของรวมไทยสร้างชาตินะ ทุกวันนี้เป็นนายกอบจอยู่พัทลุง
ค่ะ
เห็นไหม พรรคประชาธิปัตย์ ตั้งนฤทธิ์ขำนุรักษ์
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรี ช่วยกระทรวงมหาดไทยนะส่งเข้าประกวด
ค่ะ
ส่งเข้าประกวดด้วย ก็ที่นั่นก็จะแข่งกันทั้งหมด ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย พลังประชารัฐซึ่งคุณแต่พลังประชารัฐเขาไม่มีที่เดิมอยู่นะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีสสเดิมก็คุณนิพิษนี่แหละ
ค่ะ
อ่าแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ ก็คือเกิดการโอลหม่านวุ่นวายขึ้นในสนามนครนะคะ แล้วก็มีการสลับไปสลับมาย้ายพรรคในพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาสังเกตกันต่อว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย การจับจองพื้นที่ค่อนข้างสูงลุกทุกพรรค ลงไปเล่นในสนามการเมืองภาคใต้หมดเลย
มันก็ดีน้องพลอยเพราะว่ามันมัน เสาไฟความจะได้หมด
อันนี้ถามเป็นส่วนตัวนิดเดียวค่ะก่อนจะจบรายการเพราะหมดเวลาแล้วการส่งไฟเสาไฟฟ้าลงเลือกตั้งนี่หมายความว่ายังไงคะ
ก็คุณนิพิษเนี่ยเป็นเจ้าของวลีนี้
ค่ะ
เออ คุณนิพิษตอนนั้นเนี่ยเขาปรามาสเหมือนกับว่าโอ้คนก็ถูกด่าเยอะนะ
ค่ะ
เขาบอกพรรคอื่นไม่ต้องมาแข่งหรอก พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ในส่วนภาคใต้นะ
ค่ะ
เอาเสาไฟฟ้าลงก็ได้
ก็คือใช้บารมีของพรรคประชาธิปัตย์
ใช่
ค่ะ
นี่คือที่มาของคำนี้ทีนี้ต่อไปน้องพลอยในอนาคตเนี่ยนี่นี่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เสาไฟฟ้าจะลงไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมแล้วมีความรับผิดชอบให้กับสังคมบ้านเมืองถึงจะ
ค่ะ
ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน
ค่ะก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านประชาชนทุกท่านที่จะได้มีตัวเลือกใหม่ๆนะคะเข้ามาทำงานให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะคะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันต่อนะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามรับชมนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมพวกเราเป็นอย่างดีนะคะขอขอบพระคุณแขกรับเชิญนะคะคุณพรามศักดิ์ระพีพรหมชาตินะคะที่ให้เกียรติมาวิเคราะห์เหตุการณ์กับเราในวันนี้นะคะก็รายการของเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ครับ